สิ้นฉลองภักดีวิจิตรเจ้าพ่อหนังบู๊สิริอายุ 93 ปีน้ำท่วมปอด วงการบันเทิงเศร้าสูญเสีย ฉลองภักดีวิจิตรเจ้าพ่อหนังบูแอคชั่นสุดมันของเมืองไทยศิลปินแห่งชาติประจำปี 2566 จากไปอย่างสงบในวัย 93 ปีหลังล้มป่วยด้วยอาการน้ำท่วมปอด เผยเป็นบุคคลที่มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ มีความสามารถโดดเด่นทั้งการถ่ายภาพกำกับการแสดงภาพยนตร์เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระราชทานพระสุรสวดีในฐานะเป็นช่างภาพยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน ก่อนเบนเข็มมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่สร้างสรรค์ผลงานไว้มากมาย โดยเฉพาะภาพยนตร์บูแอคชั่นจนเป็นตำนานในวงการ ถือเป็นการสูญเสียบุคคลคนสำคัญในวงการบันเทิงคือ ฉลองภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติผู้กำกับหนังระดับตำนานของเมืองไทยที่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการ โดยนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยเมื่อวันที่ 13 กันยายนว่าได้รับการประสานงานจากนางบุญจิราตรีริยะบุตรสาวนายบุญฉลองหรือฉลองภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ปี 2566 ว่านายบุญฉลองถึงแก่กรรมอย่างสงบที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเวลาประมาณ 15:30 น.ขณะมีอายุ 93 ปี นายประสบกล่าวด้วยว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายฉลอง ภักดีวิจิตรหรือที่คนวงการบันเทิงเรียกกันว่า อาหลอง ครูฉลอง รู้สึกเสียดายที่ต้องสูญเสียบุคคลในวงการภาพยนตร์ที่เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่ามีความรู้ความสามารถประสบการณ์สูงสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าได้รับความนิยมและยอมรับเป็นอย่างมาก อาฉลองเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีคุณูปการต่อวงการศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะในวงการภาพยนตร์ มีความสามารถโดดเด่นทั้งด้านการถ่ายภาพและการกำกับการแสดงภาพยนตร์มีการพัฒนาการทำงานของตนเองมาอย่างต่อเนื่องเคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระราชทานพระสุรสวดีถึง 2 ปี 2 ในฐานะช่างถ่ายภาพยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องผู้พิชิตมัจจุราชและละอองดาวต่อมาได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่สร้างสรรค์ผลงานไว้อย่างมากมาย ผลงานที่มีชื่อเสียงเช่นสอยดาวสาวใต้ฝนเหนือทองขบวนการพยัคฆ์ร้ายตัดเหลี่ยมเพชรเป็นต้นสำหรับประวัติของนายบุญฉลอง ฉลอง ภักดีวิจิตรหรืออาหลองของลูกหลานในวงการบันเทิงเกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2474 ที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้กำกับหนังและละครระดับตำนานเจ้าของฉายาระเบิดภูเขาเผากระท่อมเป็นเจ้าพ่อหนังแอคชั่น มีผลงานกำกับภาพยนตร์ชื่อดังมากมาย อาทิระยะดาวคนละดวงเอ็นคอ1ทอง5ล่าสุดขอบฟ้าฝนใต้มาทาดอเอ็นคอ2เหล็กไหลฝนเหนือเลือดเจ้าพระยาชุมแพทอง9และอื่นๆเคยได้รับการบันทึกระดับโลกกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดว่าเป็นผู้กำกับชายคนแรกของโลกที่อายุมากที่สุดคือ 90 ปี อาฉลองสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ มีผลงานถ่ายภาพยนตร์สร้างภาพยนตร์และกำกับภาพยนตร์มากมายเป็นเวลามากกว่า 60 ปีและสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้แก่วงการภาพยนตร์ไทยเป็นจำนวนมาก รวมทั้งได้รับรางวัลมากมายต่อมาได้ผันตัวเองมาทำงานบุกเบิกละครแนวบู๊ทางโทรทัศน์ มีผลงานที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พ.ศ. 2556 ในเดือนธันวาคมปี 2558 ฉลอง ภักดีวิจิตรในวัย 83 ปีตกเป็นข่าวฮือฮาเมื่อได้ประกาศแต่งงานกับหญิงสาวนอกวงการเล็กพิมสุภักอินทรีย์อายุ 38 ปีที่เพิ่งคบหากันหลังภรรยาคนแรกเสียชีวิตไปไม่กี่เดือนแม้วัยจะต่างกันถึง 45 ปีแต่ทว่าชีวิตคู่ก็ไม่มีปัญหา อาหลองและภรรยาครองรักกันอย่างมีความสุขในชีวิตบั้นปลายกระทั่งจากไปอย่างสงบหลังล้มป่วยด้วยอาการน้ำท่วมปอด